ถึงเหมือนกันนะคะ
กับจะขอลองปิดไฟ
จะเจอกันวันเกิดนะคะ
ปิดไฟห้องใช่ไหมฮะ
คิดว่าเขาไลฟ์อยู่
ปิดได้เลยปิดได้เลยลูกปิดได้เลยครับ
โอเคครับ
ไม่เป็นไร เออ ปิดหมดเลยอะเหรอ
นี่ก็ปิดเกินไปนะ
คือปิดหมดเลยอะเหรอ
ก็ปิดเกินไปนะ
ไฟสองดวงอยู่นะ
โอเค
เดี๋ยวมี standby สองคนนะก็คือ อันนี้ตอนนี้เปิดได้เลย standby ตอนแรกสี่คน
เดี๋ยวเอาแว่นออกก่อนก็ได้มันสะท้อนเนาะ
เดี๋ยว 5 4 3 2ก็ค่อยเปิดพร้อมกัน
ก็คือปิดหมดเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ 5 4 3 2 ปุ๊บเปิดสองดวงเลย
เป็นห่วงนะหายป่วยยังเลยครับ
ปึ๊บ
ไม่หายสักที
แล้วก็ดวงนี้ด้วยใช่ไหมครับมีตรงนี้ด้วย
รีวิวตัวเองตอนอายุ30ก็คือโดนจิ้มตูดจนพรุนหมดแล้ว
อันนี้จะถ่ายเข้ามุมเหรอ
โดนคุณหมอจิ้มก้นจนจะพรุนหมดแล้ว
คุณ
ทั้งดิฟ ทั้ง
อ๋อ
ฉีดยาก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่
อยากเห็นในกล้องครับผมไม่เห็นในกล้อง
ทุกครั้งเวลาที่ไปต่างประเทศแล้วกลับมาจะชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ไม่รู้ทำไม อาจจะด้วย ฝุ่นด้วยมั้งคะ
ปกติเลยครับ
จะเจ็บคอมาก
ไม่รู้ครับ
ขออ้อนหน่อย
อะไรนะ อีกทีครับ
ก่อนยืนสี่คนครับ
ขออ้อนหน่อย
สอง มันยืนให้ครบสี่เลย อันนี้สองก่อนสอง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  สองก่อน
สอง
สองก่อนเหรอ
Hi the fans
เราขยับไปหน่อย
Te amo
อ๋อ
Love you พี่ฟ้า Love you too guy
เดี๋ยวคนหนึ่งเอาสีเหลือง
Take care นะ In the fans
เออระวังเงานะ
มาอ้อน นี่ไงอ้อนอยู่เนี่ย
เดี๋ยว ไม่ใช่ในเงา
สวัสดีน้องแอล พักผ่อนบ้างนะครับผม
ปิดก่อน
เช่นกันนะ
เอา
อากาศฝุ่นเยอะใช่ถึงบอกทุกคนว่าต้องใส่แมสนะ
เสียงเท่าไหร่
เพราะว่ามันแบบ
คนที่สี่มี
ฝุ่นมันน่ากลัวจริงๆ ไม่ได้พูดเล่นเลย
ยืน ให้สี่คน
อย่างของพี่ฟ้านี่คือมันแบบปอดไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วด้วยไง
ปึ้ง
อันนี้เขาไม่มีพูดอะไรใช่ป่ะ
มี
ใช่ไหม เพราะว่าเห็นอยู่แบบ
เมื่อกี้ คนละประโยคสองประโยค
ยืนมาตรง
มันแดงเพราะฟิลเตอร์หรือว่าวันนี้แต่งหน้า นี่แต่งหน้าบางมากแต่งหน้าเองนะเนี่ย
ใช่
ไม่น่าจะแดงเพราะฟิลเตอร์
สองคน เราก็จะเดินเข้ามาประกบ
เรากลับไปนะ
ก็คือตรงปุ๊บ5 4 3 2ปุ๊บ
อ๋อไอ้
ตอนแรกใกล้ก่อน
นี้เปิด อันนี้เปิดไปเลย
อ๋อโอเคเอาตัวนี้เปิดไปเลยนะปิดแค่สี อ่ะ
กลับปิดไฟข้างบนเลย
อะไร
ผมยาวมากๆแล้วตอนนี้
น้อย
เออจะพูดว่าเมื่อคดีทุกอย่างได้ถูก
วันนี้มาถ่ายงานครับว้ายขอโทษ
โอเค
เอาอะไรกันไปก่อน
มากันครบยังอะน้อง ยังเนาะ
อย่างไม่มีน้ำ
ทำอะไรครับ
แต่งหน้าสวยขอบคุณค่ะ
เอ้ย
พี่ซันเอากาแฟมาก่อนมา
เราเข้าสี่
เข้าสี่
ปวดหัวแกะให้หน่อยโอ้โหแม่ใจคอทำด้วยอะไรวะ
เป็นไหม มันต้องอยู่ประมาณ
เดี๋ยวค่อยออกไปกินข้าวพร้อมกันตรงนี้
เออ ต้องอยู่ประมาณ
คุณนวัดอยู่ปะวันนี้
เราเดินไป
อยู่รถอยู่
พอเข้าสี่ก็เปิด
ไลฟ์อยู่
ไม่เดี๋ยวเอาสี
พอเข้าสี่ไฟม่วงปึ้ง
ก็ถ้าเดินเข้ามาจนถึง mark เมื่อไหร่ก็ เปิดไฟม่วง
ปึ้ง แล้วมันติดหน้าป่ะดวงเนี้ย
ไฟม่วงไม่ค่อยเท่าไหร่เดี๋ยวยิงมาจาก
ดีนะเมื่อวานกูกลับมากูเป็นไข้กูนอนแบบแมบเลยอะ
มันหายแล้วเหรอตอนนี้
ฉันว่าฉันติดเธอเปล่า อุ๊ย
อ้าว
เดี๋ยวสี
ไม่ใช่
สีก่อน
คนนี้คนนี้
สี
ฉัน
เราเพิ่งกลับกันมาเมื่อวานเองเหรอ
ใช่ฉันนอนแบบสิ้นแล้วทุกสิ่ง
เรากลับมา 2 วันแล้ว
แต่เมื่อวานเกียวเฝ้าฉันแบบ
สีก่อน
อ้อนมาก
เธอคิดไปเอง
มันรู้ว่าป่วยอ่ะ
เออ แม่งแบบนอนทับหัวทับหน้าอยู่ทั้งวัน ดมตูดหมาทั้งวัน
แต่ว่าข้างหลังอะไรเงี้ย
ป๋าเหรอ ดูป๋าเหรอ
เออจะสวย
สมมติอย่างนี้บอกเราเปิด
สวยขึ้น
บอกเราเปิดนะ
บอกลองเปิด
หน้าหมายาวแล้วอะแต่จะไม่ตัดละ
ถ้าบังพื้นที่มันจะเห็นไหมมันจะถอยมาไกลเต็มตัวปะ
อ่ะพี่ฟ้า
หน้าเล็กลงไหม
มันถ่าย
น้ำหนักลงไป 4 โล
ระวังหกใส่เสื้อนะจ๊ะบอกก่อน
สี
ไม่ถ้าเห็นก็
เอ๊ะ
ครับพี่
เราไม่ต้อง
ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนคุณและกัน
มันต้องขยับโซฟาออกไปไกลๆหน่อย
หล่อนก็สวยอยู่นะ
ใช่
หล่อนอะ
หนูสวยนานแล้วปะ
สวยอยู่
เอานั่นเหรอ
หนูสวยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยนะ
หรือจะเอาอันยกขึ้นมาหน่อยไหมแล้วก็ดันดัน
สมมติลองมาเพลงไว้ก่อน
หรือจะเถียง
มาข้างหลังจะได้ไม่ ไม่จะได้ดึงไปได้มา
ส่วนมันไม่มีอยู่จริงปะ
Drink coffee
ไม่สวย
นั่งไม่ไหวเวียนหัว
ตัดหน้าไม้ บอกตัวเองว่าประสบความไหม
นอนไลฟ์จบ
สมมติเอาแค่นี้
ก็คิดเอาเองว่าประสบ
สมมติแค่ไฟ
แต่ประสบจริงหรือเปล่าไม่รู้คิดเอาเอง
หนุ่มถ้าเอาแบบแพงๆเอาแค่ follow ใช่ไหม
พี่ฟ้าป่วยแล้วขี้อ้อนจริงไหมจริง
follow ใช่ไหมเสร็จปั๊บ
ผมสั้นเป็นอันดับต่อไป
มืดก่อน
ไม่เอาค่ะ
พอสองคนเข้าไปใช่ไหม
ผมสั้นไม่ได้รอด
สองคนเข้าไป
จริง
นะ
ที่บอกว่าจะเปิดไฟห้องบุ้ม
ไม่ได้
มันก็
ไฟห้อง
ทำอะไรก็รอด
จะประมาณนี้
ก็คือไฟนี้
นะ
ตอนแรกคือจะปิดหมดเลย
ก็คือ
ลองดู
ก็คือใช้แค่ไฟขาวตัวเดียว
เคยตอนมัธยม
แล้วก็
กุมาก
ไม่
เอ้าเกาหลีเขาฮิตนะต้องผมสั้น
ที่รู้สึกว่ามันมืดไปก็เลยเพิ่มนิด
ให้เขาฮิตกันเลย
เราเป็นวิกก่อน
เช็คขี้มูกให้หน่อยขี้มูกไหลอีกแล้ว
ร้อย ของพัน
เช็ดนั่นน่ะ เราสนิทกันขนาดนี้แล้ว
เลทนะ
เช็ดขี้มูกให้หน่อยนะขี้มูกไหลนะ
พอปิดปุ๊บหน้ามืด
นะครับ
ดูผอมลงบ้างไหม
คือตอนนี้ไม่ต้องปิดดวงปิดแค่ไฟข้างนอก
ไลฟ์
แคบมากเลยใช่เพราะว่ามันสี่คนอันนี้เราก็ต้อง
เมื่อกี้ไปเหม็นด้วยแหละ
เห็นแล้วพี่เต๋าเหรอ
แต่เอาแอป
เราจะพูดความจริง
ทำไม
เอา
เท่านั้นอ่ะ
มาให้เห็นหน้าเพราะว่ากว่าจะได้เจอหน้ากันอีกทีนึงก็ มันเกิดเลย หายคิดถึงไหมผอมลง ลงมาตั้ง4 โล
อย่าไปอยู่ใกล้มันนะ
พอฉันพูด
ลองเข้า
น้ำหนักเหลือ50ละจากตอนแรก55มั้ง50หน่อยหน่อย
ปลาล่างูเห่ามาอีกแล้ว
กระเป๋าอยู่อ่ะ
ๆ
น่ารักเจีย
มีกับปลาล่า
แอร์ให้มา เขาบอก for lucky ฉันก็คิดอยู่ว่าฉันจะบาปไหม
ไม่หรอก
ฉันไม่บาปหรอกเนาะ
อยู่ที่ใจ พอพับไม่หน้าตาขีด
เออ
กำลังจะมา
ไป
กำลังจะมา
แนบคลิปเด็กผู้ชาย
บ้าเด็ก
โมมา
บอกมาว่าพี่เบียร์ชวนไปกาแฟแต่นี่หนูไม่ไป
ของใครอ่ะ
มารินเมื่อวานฉันไป
เองเขาเอา ซองที่ฝากไหนที่ไปส่ง
ฉันเห็นในนี้ใน TikTok อยู่นะ
พอฉันพูดความจริง
คุณกับพริบตาสองครั้งแล้วเหรอ
กลัวจะลงมือ
เกินนะ
<laughs>
ฉันพูดความจริงหัวก็ลง
โอเคไหม
ไปไหนอ่ะ
แต่ก็ขยับโซฟาไปได้
แก้วตา
ตัวนั่งมีพี่หลิงพี่มีนาเดี๋ยวตอนแรกจะได้โปรโมทสองคลิปนะตั้งก่อนสั้นๆมีพูดแค่คนละประโยค
โอเค เอายัง
โปรโมทอะไรอีกซีรีส์
มันจะได้เสร็จเร็วๆไง
อ๋อ
ยังไงก็เสร็จพร้อมกันอยู่ดี
เอาเสร็จพร้อมกันเหรอ
อ๋อแฟนมีตเหรอ
แฟนมิตที่ไทยอ่ะ
อ้าวยังไม่ประกาศเขารู้เลย
เพราะพี่อัดไปแล้วหนูสองคนยังไม่ได้อัด
ไปอยู่ไหนมาเอ่ย
ที่เรานั่งพูดสี่คนไง
บ้านฉัน
เนี่ยมัวแต่ไปไดฟาร่า
วันเกิดมีร้องเพลงครับ มาเยอะๆนะวันเกิดอ่ะทุกคน ปีหนึ่งมีครั้งเดียวพี่ฟ้า30แค่ครั้งเดียวในชีวิตนะ
อันคลิปเดียวกัน
อยากให้ถึงวันเกิดยายฟาแล้ว
ถ่ายต่อ
แล้วไม่เอาสวยนะทุกคนแต่งแบบ
อยากแต่งหญิง
เอาฮามานะ
ก็แต่งเลยไม่ต้องรอวันเกิด
พี่มีนาก็เดินเข้ามาเลยปึ้งแล้วก็ตะโกน
ยินดีกับรางวัลของคุณนะคะ ฉีดปากกี่ซีซี ซีซีหนึ่งมั้ง น่าจะซีซีหนึ่งครับ แต่ฉีดแล้วสักพักหนึ่งแล้ว
ก็แบ่งกันสี่ลูก
แป๊บเดียวก็หายแล้วเพราะเป็นคนชอบกินอะไรร้อน
โอเคเดี๋ยวหนูแก้ให้
ตะกิลูมบ้า อุ๊ย อุ้ยต้มคือรสนะ
ฉันไม่ชอบเลยมันฝาด
หวาน
มากว่าทำไมเธอชอบ
หวานอ่ะลองกินก่อนเจ้า
ไม่กินแล้วมันเป็นเหมือน
ๆอ้าวฟิลเตอร์หลุด
ลองกินก่อนเจ้านี้
ข้างหน้าใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
แอบตัวข้างหน้า
ข้างหน้านี่แหละ
ลองชิม
ขนมแบบเนี้ยพี่ฟ้าซื้อไม่ กี่ที่
ดีนะ
มันไม่ได้มีขายทั่วไป
พี่ฟ้าชอบกินขนมคนแก่
ใช่
โอ๊ยแรงกูได้ยินนะ
เหมือนคน
กูได้ยินนะ
ชอบกินกล้วยต้มอะไรอย่างเงี้ย
โอเคไหม
อะไรแบบว่า
เออ
จะได้พื้นที่นะ
อย่ามาแรง
ข้าวโพดนึ่ง
มันแบบ
อะไรอย่างนั้น
ไปอันนี้กันไปนะอุบลอุดรกันนะเขามีอะไรนะขนมมันจะไส้มันเลยเขาบอกว่าไม่เอา
สิว่าอยากบีบมาบีบให้หน่อยสิ
16 กุมภาพันธ์นี้ที่เอ็ม
เนี่ย
30 ปี
มาบีบให้หน่อย
อันนี้รายการทั้งหมดจากที่ฟ้า
มันเหมือนไส้กรอกเลยอะ
ทำไมไม่มา
โปรโมทสอง
แต่อันนี้ก็ไม่
ก็ถ่ายโปรโมทสองแล้วก็ถ่าย special episode ลงแอปไอชี
ใช่ ประมาณนี้นะ
อันเนี้ย
ไม่เชื่อ
อืมใช่ มีแต่คนชอบว่า
มารีบทำรีบ
ใช่อยู่ไหน
Love you too guys have a good day guys สวัสดีฉันรักคุณจากหนาวเป็นไงมั่งอะไม่กลับบ้านกลับช่องแล้วนะ
แยกกันได้เนอะ
ไม่อันนี้จะมีคลิปลงคลิปนึงไงแล้วอีกคลิปนึงจะเป็นแค่พี่ฟ้ากับพี่
อ๋อไม่
โทษจากการดีครับพี่นา
วันเสาร์เป็นกี่โมง
โทษจากการ
จัดแจงจัดแจง
ฉันขอกินอันนี้ได้ไหม
ได้เอาเลยลูก
นี่ไงกูว่าแล้วต้องมีข้าวโพดต้ม
ไม่แต่ข้าวโพดต้มมันก็อร่อยอยู่แต่กล้วยต้มนี่ไม่เก็ต
ได้คือ <coughs> ข้าวโพดเราเหรอ ข้าวโพดพี่ปะ
ใช่ต้องเปลี่ยนพี่ฟ้าซื้ออะไรอย่างนี้มา
อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยนะ save ไว้สองคนเนี่ย ที่ว่าพี่ฟ้าเมื่อกี้
เสียงใครไม่รู้
ทำผมเองปะ ม้วนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เก่งเนาะ
เอาคนที่เป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็ต้องทำฟาร่าด้วยตัวเองเป็นทุกคนหรือว่าไง
ฉัน คุณคิดถึงฉันไหมคะ
นี่มัน จึ้งเกินอ่ะ
ถ้าตอนที่ฟ้า
คิดรีบกลับมาเร็วๆเหงา
ทำเอง
ไม่แต่หนูซื้ออันนี้มาใหม่สเปรย์
อ๋อ
มึงเชื่อป่ะตอนกู
มึงเชื่อป่ะตั้งแต่
ใช่ ครบเลยตอนนี้ทั้งไอทั้งน้ำมูก เจ็บคอตัวร้อน
แบบนี้
ไม่เพราะผมมึง
ครบเลย
หนาใหญ่
คือกูแบบ
ผมมึงหนากว่ามันอีก
กูทำอะไรแบบนี้ไม่เป็น
อันนี้มึงต่อผมปะ
ไม่
ฟิลเตอร์หลุด
ผมหนูหนาก็มันแหม
มึงรู้ป่ะว่าตั้งแต่กูเห็นคนมากูเห็นมึงคนแรกนะที่ทำฟาร่าตลอด
ก็มันต้องแบบ
ไม่โดยที่มัน
ง่วงทั้งวันเลยอะ
แต่คนนะ
มันแล้วแต่คนชอบอ่ะอุ้มก็ทำทุกวัน
อุ้มส่วนใหญ่เป็นไดตรง
ไม่ใช่เจ๊อุ้มถ่ายรูปไลฟ์สไตล์ผมฟาร่าตลอด คือขยันมากต้องพูด
แต่มันทำเร็วมากอะพวกที่มันทำ
Happy Birthday ยัง
ลองเป็นเราเด็กอีดอก
ทำผมเร็วกว่าแต่งหน้า
Next week
ถ้าไปเที่ยวนัดหลีกก็คือ
ก็ต้องฟาร่า
ต้องให้เวลาหน่อย
คือแบบนี้เรียกว่าฟาร่าแล้วเหรอสำหรับหนูคำว่าฟาร่าคือ
เออแต่อันนี้ไม่ได้ฟาร่านะอันนี้แบบ
มึง
เกาหลี
มึงถ้าสั่งมาคือฟาร่านะคะเนี่ยมึงมันไม่ everyday นะเนี่ย
ไม่เข้าใจ
สั่งมาแต่สเปคคือฟาร่านะคะนี่
ลงแล้วเหรอ
ยัง อะไร
ไม่สบายเหรอ
เออทำไมตาบวม
ไม่สบายต้องรีบทำรีบกลับนะรู้เปล่า
กูบอกไปแล้วกูบอกว่าวันนี้กูแย่นะให้น้องๆโซโล่ไป
พักผ่อนนะ นี่ใครติดใคร
โอ้โหมันจะเอาเพลงอะไรอะ
เยฟ้าแหละเอามาติดฉัน
กูแย่จริงวันนี้ไม่ติงนังเลย
ไม่มีหรอกคำว่าน้องโซโล่
ไม่เอาอ่ะเราอยู่กับเยฟ้าติดบัตรมันจะติดมันติดยกแกงนะ
เมื่อวาน เออใช่ไม่อยากให้มาอยู่ใกล้น้องๆเดี๋ยวจะติดหวัดกันด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องถ่ายไม่เยอะ
ฉันยกกองดี
ยก
มาก
กว่า
จริงเจ๊เห็นด้วย
วันนี้ไม่เหมาะ
จริงค่ะหนูเห็นด้วยค่ะ
จริง
เดี๋ยวพี่อาร์ผ่านไอจีพี่ฟ้าเอาก็ได้
การที่เราป่วยคนเดียวดีกว่าการพากันป่วย
เออ
ถูกถูกถูกเนี่ยแล้วพี่ลำบากใจแล้วดูสคริปต์ดิ
ทั้งหมดนะคะ
เอาส่งแว่นไปตัดยัง
ยัง
อันนี้แค่อันเดียวอะไร
แว่นตา
หรือว่ามันมีร้องเพลงว่ากูเป็นห่วง
ทำไม
ไม่เมื่อวานพี่ธันจะส่งแว่นไปตัดแล้วหนู
แต่
อ๋อ
เลยส่ง contact ให้รู้ไหมชื่อไลน์ว่าอะไร
หยุดพูด
แว่นตามาส่ง
แว่นตามหาชน
คนที่ตัดแว่น
มึงเลือกร้านเหรอหรืออะไร
คือมันเป็นร้านที่กูตัดประจ
อีหลินใช่ปะเขาขอเบอร์
คือมึงเข้าเส้นจัด
อีหลินเขาขอไลน์กูพอเสร็จปุ๊บอีหลินเขาทักไลน์กูมาปุ๊บแล้วก็ถามว่าเธออันนี้ใช่ไลน์เธอปะฉันนึกว่ามิจฉาชีพ
แว่นมันสะท้อนอะ
ำมึงมีอะไรพี่ธันปะ
ใครใส่
ไม่มีนะหรือมีวะ
มึง
มี
เหมือนชายแท้
ผมยาวมาก
กูมีแล้วเวลากูจะทักหาพี่ซันกูชอบหาไม่เจอกูก็เลย ไลน์พี่
ไอจีส่วนใหญ่
จำไม่ได้
ทำไมตั้งชื่อไลน์อันนั้น
หมอดู ก็จะเป็นแบบว่าหน้ามันก็จะ
พี่ฟ้าพี่ฟ้าไม่เจ็บเลยสักวันสวัสดีเสียจังเลยนะ
แล้วหนูต้องเรียกชื่อนั้นไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเอาเลือกเอาใช้เอาคลิป
คิดถึงพี่ฟ้าในไอจีมากๆขอบคุณค่ะ
คือเราตั้งแบบรูปดิสอะ
มึงแต่ตั้งแต่
นี่ไง
ก็เหมือนชาย
เปลี่ยนมากับ
พยายามจะมาไลฟ์
แท้
หมอดูอะคือได้แต่เงินนะ
อยู่
คือเป็นรูปผู้ชายโผล่หัวออกมาจากรถแบบนี้แล้วเป็นผู้ชายผอม กูก็คิดว่าไม่ใช่พี่สันแล้วหน้าปกลายเป็น
แล้วเป็นรูปใครอะหน้าใคร
หน้าปกลายเป็นขับรถสปอร์ตใส่นาฬิกา AP ไม่ใช่พี่สันแหละมิจฉาชีพ
แอปจัดเลยอะ
เออ
เวียนหัวปะถือกล้อง
ทำไมเราต้อง เรากูก็บอกว่าหลินหลินลองไปดู
เอาพาราเอาอะไรปะ
ไอจีสิ
อยากได้แน็กลองอ่ะ
มันแบบที่แต่งแบบนั้นเลย
มีปะสั่งให้หน่อยดิ
แล้ว
ไม่
ได้
อันมันรูปชายรูปเลยฉันเลยกลัว
เจ็บคอ
แม้แต่ในกระจกเงาในน้ำฉันยังแต่งเลย
ขับไปซื้อเองแล้วจะใกล้กว่าวัดยาอยู่แค่นี้
เออฝากซื้อหน่อยได้ปะแน็กลองสองสามเอาไหมเธอ
ได้
แน็กลองชอบไม่มีเวลากดในแอปอะ
เอาไหม เออหาซื้อยากสี่เอามาสี่ห้า
แม่งต้องไปหน้าร้าน
ฉันว่าฉันอาจจะหายในเร็วๆนี้แหละ
สี่ห้าเลย
กูบอกให้ไปฉีดยาผีบอก
ไปฉีดแล้วเมื่อวาน
600 บาท
เธอมันฉีดมั่วซั่วตัวเหลงไม่ได้นะอย่า
แก้หวัดกับจมูก
ก็พี่ทีมเคยเอายาวัวยาควายมาให้ใครอีหนึ่ง
อันนี้ใช่ไหม
กูได้แหละ
กิน
<coughs> อันนี้ใช่ไหม
ของลำปางเขาให้สัตว์กินจริงๆ
เออใช่ แน็กลอง
แต่เรากินแล้วหาย
มันเย็นๆคอมันเหมือนยาแก้ไอตาน้ำดำ
กูไม่กล้ากิน
แต่ถ้าอันที่ไปฉีดจริง
เสื้อมึงสวยมากกูชอบมาก
หรือว่าเราเป็นไข้ไข้ที่ชน
กูว่าแล้ว
<laughs>
ชอบทำอะไรเสียวๆ พอจะพูดความจริง
ทัวร์ก็มาลงที่ร้าน
อันนี้คืออะไรแอลโต
แน็กลอง เวลาคนไม่สบายเจ็บคอหรือว่ามีน้ำ
แต่ไม่ได้ซื้อแล้วคือไป
มีเสลดมีอะไรเงี้ยซื้อแน็กลองมากินนะคะ
มึง
มันจะเป็นเม็ดฟูกกินกับน้ำ
ขยันสอนเขาซะด้วย
เขาถามว่าแน็กลองคืออะไร
เม็ดฟู
เม็ดฟู
รู้ป่ะกินแล้วมันขาวขึ้นอ่ะ
นักลองเหรอ
พวกเวทฟูทั้งหลายอ่ะ
แต่ต้องกินทุกวันเลยไง
เพราะมันมีกลูต้ามันมีกลูต้าอยู่ในแม็กลอง
เคยมีคนบอก
มันช่วยทำให้แบบหวัดมันดีขึ้น
เชื่อไหม เชื่อไหมว่า
แบบตับทำงานได้
ตั้งแต่เป็น หวัด
เป็น
<laughs> โอ๊ย
จาก
โอ๊ย เวียนหัว
เวียดนามมอง
อ่าจากเรน
จากเวียดนามแล้วก็หายพอไปฟิลิปปินส์กลับมาเป็นอีก
ตัวร้อนมากเลยลอง
เป็นนี่ แล้วหายใจ
เชื้อโรคมันเยอะ
จับดิจับหัวดิ
หายใจเกาแล้ว
ร้อนมากเลย
จริงๆอ่ะนี่ว่าเกาขึ้นไม่ได้จากการกินไก่อย่างเดียวนะ
จ้า
มันคือการที่เรานอนแล้วแอร์มันมาตกเท้า
จับหน่อย
แล้วเราไม่ใส่ถุงเท้าหรือว่าไม่ห่มผ้าที่เท้า
หรอ
คือออกแนวหนาวกระดูกอย่างเงี้ยเหรอ
เออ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 มันจะเป็น feel นั้น
ก็เหมือนผู้หญิงเป็นเมน
เออมันจะเหมือนเราเป็นเมนอ่ะ
ทำอะไรวันนี้ถ่ายอะไรนะเขาเรียกอะไรวะสปี special สปี
ไม่แต่วันนั้นนะที่พี่ฟ้าบอก
special something
ว่าพอพี่ซันน่ะนอนทับค่ะตัวเอง
มันไม่เกี่ยว
โอนน้ำหนักตัว
โอเคทุกคนจะไปแล้วนะไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันมาไลฟ์ไม่หายคิดถึงเฉย
เนี่ยเป็นคนโรคจิตชนิดหนึ่งในการนอนนะชอบนอนในที่ที่มันพอดี
อะไร
ไม่ชอบให้เหลือพื้นที่เป็นปะ
อ๋อเตียงเล็กๆชอบอยู่ห้อง
เออชอบนอนพอดีอ่ะ
คิดถึงทุกคนนะ
แคบ
เออชอบอยู่ห้องแคบเหมือนกัน
เจอกันวันเกิดนะคะ
อืม
ชอบที่อะไรที่มันพอดีอ่ะ
15 กุมภา
ก็เลยแบบกลับไปอยู่คอนโดตอนนี้
อยู่บ้านดีแหละ
MGI Hall
ไม่ชอบ
หลินลองทำกิจวัตรประจำวันอะไรใดๆดิที่ไม่ได้เป็นการแค่อยู่บ้านเฉยๆการอยู่บ้านเธอต้อง ลงไปทำ
I like your lip
ไม่เห็นมันจะอยู่เฉยๆที
นู่นทำนี่
ฝึกขึ้นฟาร่า
ไม่ใช่ คือมันต้องได้มีกิจวัตรในบ้านอ่ะแล้วเราจะรู้สึกว่าเราคุ้มในการอยู่บ้าน
อ๋อเช่นรดน้ำต้นไม้
ปลูกต้นไม้ดูอะไรเงี้ยเธอยาย่าอยู่บ้านเฉยๆเขายังปลูกต้นไม้คุยกับต้นไม้เลยนะเว้ย
ฉันปลูกแล้วมัน
เขาบอกว่าให้คุยกับต้นไม้
หรอ
ใช่เพราะว่า
คุยว่าอะไร
เหมือนแบบ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถดึงพลังงานที่ไม่ดีของเราได้
รับรู้ได้
อ่ะแล้วพี่ฟ้าถ้าคุยกับต้นไม้พี่ฟ้าจะคุยว่าอะไรล่ะ
มีสองอย่างที่เขาให้คุยนะเว้ย ต้นไม้กับน้ำ
น้ำ
เพราะน้ำมันเป็นคลื่นพลังงาน
เอาดีๆ
คนญี่ปุ่นอ่ะเขาทดลอง
อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง
จริง
แล้วคุยยังไง
ก็คุยไปเรื่อยเปื่อยอะเหมือนเราคุยกับต้นไม้เป็นยังีไงบ้างวันนี้อะไรเงี้ยเด็ดใบ
สวัสด น้ำ
ทำอะไรพัชชา
เหี่ยวตัดใบอะไร
มาไหม
ไปดูต้นกะเพราที่บ้านพี่ดีงามมากแบบพี่ก็ปลูกกะเพรากับพริกปลูกพริกอะไรเงี้ย
อยู่ออฟฟิศเพื่อนมาถ่ายงานมาบ้ามาบ้ามาบ้า เร็ว
คือทุกวันนี้ที่หนูคุยอยู่ก็คือหนูคุยกับตัวเอง
เดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวพาไปกินชาบู มาปะ
ทุกวันเลยนั่ง
เขาพูดตัว
มาไหมมาไหม
แก้ผ้า จริงนะเว้ย
กับหมาแมวก็อยากคุยกับมันนะแต่ว่ากลัวว่ามันจะเครียดกับเราไปด้วยไง
กูชอบยืน แบบนะ
อืมยืนส่องหน้าตัวเองไปเรื่อย
ก็หมาแมวก็มี กูชอบยืนแก้ผ้าแล้วคุยกับตัวเองหน้ากระจก
เขาบอกว่าเขาเคยทดลองเอาน้ำเปล่าอะใส่แก้วสองแก้วใช่ไหม แก้วหนึ่งอะคือเหมือนแบบให้ใส่พลังงานลบๆดูพูดไม่ดีพูดคำหยาบใส่ทุกวันทุกวัน
ด่าน้ำ
ด่าน้ำอีกแก้วหนึ่งให้บอกรักให้แบบว่าให้พลังงานบวก ประมาณ1 เดือนน่ะน้ำที่เป็นแบบน้ำ ที่พลังงานลบอะคือน้ำมันจะขุ่นเป็นสีดำเลย แต่น้ำที่เนี่ยมันยังใสอยู่
ยังไม่ต้องมีแฟนแหละคบกับน้ำดีกว่าเพราะน้ำก็เป็นพลังงาน ก็ลงไปว่าย ก็อยู่กับมันไปเรื่อยๆฉันรักเธอฉันรักเธอ
จริง
แต่จริงๆนะมันแม้แต่เราได้ยินเสียงน้ำตกมันยังบำบัดเราได้นะเราเปิดน้ำที่เป็นน้ำตก
ก่อนนอนก่อนนอนพี่เปิดไอ้นี่ตลอดเสียงฝนตกอะ
โหนี่นอนไม่หลับเลยอะนอน
ที่มันเป็นแบบ
ชอบมาก เสียงแบบ เวลาเข้าสปาเขาถึงชอบเปิดเหมือนเสียงน้ำก๊อกอะ
แต่จริงเนาะแต่บ้านอะควรมีนะน้ำตก
Hi Mina how are you?
หรือพรุ่งนี้ก่อนล้าง หน้า
Miss you นะ
คุยกับน้ำก่อน
ไม่ใช่
Everybody say hi มีนาจำมีนาได้ไหม
เราต้องเป็นการคุยกับตัวเองแล้วก็เหมือนเรา
หลิน
การฝึกจิต
มีนา ที่เวียดนาม
มันคือการฝึกจิต
ไม่รู้ว่าเขาเอาไปไฮมึง
แต่จริงๆเวลาเข้าห้องนอนอะเป็นทริคที่ดีเลยนะ
โอ้เอาลืมว่าจะลงไลฟ์ไปแล้วนะทุกคนรอติดตามโปรเจกต์วันนี้ด้วยนะคะรักทุกคนนะ
เวลาเพื่อนๆเข้าห้องนอนอะพยายามแบบอย่าเล่นโทรศัพท์พยายาม แบบ